จะอธิบายงเรื่องธรรมธรรมของก้างที่พูดย่นย่อมาก็คือรูปธรรมนามธรรมที่เข้มาทั้งตัวงเราตัวงเรานี่แหละคือรูปธรรมนามธรรมเมื่อขยายเอกไปจากนี้ เรียกว่าขันห็เรียกว่าธรรมขันปุเวทนาปัญญาสังขาดีางามเรียกว่าธรรมขันขยายลงไปเป็นอายตนะหกภายในหกภายนอกหกก็เรียกว่าธรรมอีกธรรมายตนะพัตตา คืออาการไอคือว่าภายน,านอกกับภายในกระทบกันเนี่ยบ่าพัฒนาเกิดขึ้นแลวเกิดความรู้ขึ้นเนีเ่ยละว,วิญญาพัฒชาเวทนาอันนั่นก็เป็นธรรมอีก <c oughs> ทำไมเรียกว่าธรรมถึงไม่เรียกในที่นี้ก็เรียกที่อื่นตามพัชาเวทนา สัมผัสเกิดความรู้สึกขึ้นเป็นเวทนาก็เวทนาก็อยู่ในขันอาแล้วสุดทุกอุเบกขาเรียกว่าธรรมขันนอกจากนั้นอีกกิเลสทั้งหลายที่ออกจากอานาินะัดตัก ถูกต้องและเกิดความทะเยอทะยานดินหลนเรียกว่าตัณหาอุปทานก็เ,เป็นธรรมด้วยกันทั้งนั้นกุศลทั้งหลายที่ตากันเพื่อปฏิบัติอยู่ทั้งหมดทเรียกว่ากุศลธรรมหน้นกุศลก็ยังเรียกอ้กุศลธรรมเอีเหมือนกัน มาพูดทั้งเรื่องรูปเวทนาสัญญาทั้งขา,งานิยานพูดเฉพาะในรูปของเราสิที่เรียกว่าชราสัญญาทิมรณะโกกาวิเทวทุกขโทปัญาตก็เป็นธรรมธรรมอะไรก็จะเป็นธรรมได้แก่ทุกขตา พูดเฉพาะทั้งเรื่องชลาทิธรรมพะงานที่ธรรมะนักธรรมก็จำพวกทำด้วยกันนั้นมัว่วขวงขวางมาก <c oughs> พระพุทธเจ้าท่านสอนให้เรารู้จักธรรมเราปฏิบัติก็ปฏิบัติธรรม ปฏิบัติเอาหรือไม่แค่ปฏิบัติเอาปฏิบัติให้รู้ทำเห็นทำที่เราปฏิบัติเพื่อให้รู้ทำเห็นทำอีปพูิ์คนโดยส่วนมากว่าบรรลุธรรมธรรมมีอยู่แต่เราไม่เห็นเราไม่รู้ เราไม่เข้าใจทังเรื่องธรรมจึงไม่ทันถึงธรรมที่จริงเราอยู่กับธรรมนั่นเยิเนเินมั่งนอนนิริยาบททั้งสี่อยู่ด้วยธรรมทั้งนั้นธรรมทั้งหลายเ่านี้เราก็ได้เจ้าสอนให้เราเห็นให้เรารู้เรานี่มันรู้ไม่ทันเห็นก็ เหตุที่เราเนี่ยไม่ได้ปฏิบัติให้เข้าถึงธรรมหู่นั้นจิตต้องปฏิบัติที่จะให้ถึงธรรมก็ต้องมีรากฐานภูมิฐานที่จะให้ธรรมตั้งอยู่ธรรมที่จะตั้งอยู่ได้รากมีฐานมีภูมิที่ตั้ง ซ้ายเนี่ยเป็นที่ตั้งของธรรมจริงแล้วเป็นธรรมอยู่จริงแล้วแต่ว่าปัญญาคือความรู้เจ้งเห็นจริงในธรรมเนี่ยมันมีเนี่ยแน่น้วจริงมาฝึกฝนบอให้ที่ตั้งของปัญญา ไม่แช่ปัญญาเกิดที่กายผู้จะให้เกิดปัญญาคือจิตเป็นคนรู้คนคิดกายมันไม่มีอะไรดอกเป็นจัตจวธรรมจิตก็เป็นจัตเจวะธรรม,รรมแต่เรามาหัดปัญญาคือหัดจิตที่เป็นธรรมนั่นแหละให้มันมีรากฐานตั้งมัน่น แล้วปัญญาจริงจะเกิดจากอั้นในที่นี้หมายความทั้งเรื่องความอบรมจิตที่ก่อนจิตถ้าหากนี่มาทำมิจิตนี้มาทำสงบจิตนี้มาทาตั้งมัน่นปัญญาต้องไม่มีที่เกิดก็ยังไม่มีที่ตั้งที่เกิด เย่งนั้นยังต้องหัดจิตถ้ามีหลักคือสมาธิตสติควบคุมจิตให้แนวแน่อยู่ในอารมณ์เดียวอันนี้จึงจะเกิดปัญญาปัญญาคือความรู้แจ้งเห็นจริงปัญญาถ้าหากว่า ไม่ได้รับความสงบไม่ถึงสิ่งโกสงมสมบแล้วปัญญาจะไม่เกิดปัญญาที่นี้นนหมายความเป็นโควาลูควมหินเดี๋ยวจะดูรอบเรียกว่าปัญญาอันนี้ปัญญานะถ้าเกิดอธิบายให้ฟังแล้วว่าปัญญาเนี่ยเกิดที่จิต ถ้าจิตไม่รู้รอบในถ้าจิตไม่สงบสติคุมจิตไม่อยู่มันก็ไม่เห็นจิตถ้ามันสงบแล้วคันสติควบคุมจิตอยู่ในนึ่งแนวในที่เดียวอาการของจิตที่มันแวบออกไปตรงตายไปทั้งดีและทั้งชั่วหยากและละเอียด จิงที่เป็นคุณเป็นประโยชน์หรือให้เกิดโทษโดยประการต่างๆมันออกไปจากจิตอันหนึ่งจิตที่นิ่งแนว่วจิตที่นิ่งแน่วนั่นแนหะที่เราไปรู้อาการที่มันออกจากนั้นจากไม่นิ่งไม่น,นิ่งแนวนั่นแนหะเรียกว่าปัญญาคือรู้ความเป็นอยู่ของจิตรละความเป็นไปของจิต เรียกว่าปัญญาถ้าหากเราไปรู้ตรงนั้นแล้วไนคิดิหมัอนได้นึกตรงสายไปกามอาการในๆทั้งสวงดีชั่วยายาะเหวี่ยตามรู้ตามเห็นเข้าใจสิ่งใดที่ควรละสิ่งใดควรถอนควรทิ้งสิ่งใดควร เอาไว้คือในควรเจลิญใน้งอกงามควรให้ตั้งอยู่หรือควรให้สลายไปเรารู้ในที่นั้นเห็นในที่นั้นเรียกว่าปัญญารู้รอบอันนี้เรื่องลักษณะอาการของปัญญาอันนี้ถ้าหากเราไปเห็นตามเป็นจริงเห็นลึกซึ้นไปกันอีก เห็นรูปเห็นกายที่แรกเราก็เห็นว่าเป็นตนเป็นตัวเป็นเราเป็นเขาใช้ปัญญาพิจนาถี่ทวนไปอีกมันไม่ใช่ตนตัวเราเขาเป็นรูปตั่วรูปที่เห็นเป็นธาตุเป็นรูปเป็นนามมันเข้าหลักตอนนน้นกันไม่ใช่คนนะท่าน ถ้าหากว่าเราไปจับตรงนั้นด้ดังที่มันออกไปจากนั้นไม่ใช่ไม่ใช่คนใช่แล้วเป็นจักรวรูปนามเพราะจิตตนน่น่นเน่นมีตนมีตัวไม่คนมีความรู้สึกทั้งนั้นเพราะความรู้สึกต่น่นน่นนี่ะมันคิดเรนินาทั้งเรื่องรูปที่เป็นตัวอยูงมันไม่มีสมุดไม่ไม่หวัน่นงา ไม่ใช่คนไม่ใช่ะเป็นด้วยสักรรูปของที่อยู่ในรูปป่าปนกรับรูปคืน,นยยขึน้นนามได้เจเวทนาสัญญาสังขารดีงามมันเนต,ต็นนามอันนี้เห็นตามเป็นจริงเยอะไปเ้ยเจนเท่านทื่รูปนามเห็นตามพระองค์ จิตมันสงบเังค่อยเห็นตาถ้าจิตไม่กันสงบมันเข้าไปยึดรูปยึดานามันไม่อยู่นิ่งคนเดียวมันก็เลยเอารูปนาวมาเป็นตนเป็นคนจ้ะเลยไม่เห็นของจิตเลยไม่เห็นธรรมข้าไม่เห็นธรรมก็เห็นอย่างนี้ต้องอาศัยหลักที่ควรสงบกสก่อนอบลมสติให้ ควบคุมจิตเนยนิ่งอยู่ในที่เดียวแล้วจิตที่มันแนบออกมานั่นอ่ะมันปล่ไปปลกวกเท็จสิ่งสารพัดต่างๆเป็นธรรมถ้าหากยังไม่เั่นเึ็จจิตนิ่งแนวเป็นเอกคตาลมแล้ว,วจะมาพิจารณาเคลื่อนผนอย่างที่เรามองกันอยู่ตามธรรมดายากที่จะเห็นได้เพราะเราไม่ทันทิ้ง สมมติบัญญับยื่อในทิ้งอาไรอาบอนในรูปในกายเห็นล้วเป็นตบเป็นตัวเป็นเราเป็นเขาเมื่อเราที่กันนาทั้งเรื่องรูป,รปเห็นเป็นสัแต่วารูปเพราะจิตตรงนั้นเนี่ยมันออกมามองดูที่มันออกมาจากเอกซตาเนี่ยเพราะออกจาเอกซตามันมมองเห็น ลูกสักแต่ว่าลูกลูกนั่นเลยคิอธรรมเขาเป็นธรรมตัวมันเกิดมันดับอยู่อย่างนั้นท่านเรียกว่าธรรมหรือธรรมชาติธรรมในที่นี้นั่นตามตัวหนังสือบาลีนั่นมันออกมาจากธารกธาตุธาตุ เป็นไปในความทรงอยู่ผู้หมายฟอมันมันทรงตัวมันอยู่เท่านั้นน่ะคือว่าเท่าที่มันทรงอยู่ได้แล้วมันก็เกิดดับไปทรงอยู่แล้วก็เกิดดับสภาพก็มาทรงอยู่อย่างนั้ขึ้นเป็นอย่างนั้นที่เรียกว่าทรงไว้ขึ้นสภาพเพราะฉะนัมันทรงไม่เกิดไม่ดับมันเกิดแล้วดับไปเรียกว่าสภาพมันเป็นอย่างนั้นที่เรียกว่าทรงไว้ขึ้นสภาพขึ้ามา ธรรมะที่ว่าทรงไววตัวหมายความมันเป็นอยู่อย่างนั้นไม่ใช่ของใครไม่ใช่เราไม่ใช่เขาไม่ใช่อะไรทั้งหมดหากเป็นอยู่อย่างนั้นจิตที่เราไปมองเห็นนะพิจารณาลองมองเห็นตามเป็นจริงมันเป็นอยู่อย่างนั้นเรียกว่าเห็นธรรมเรียกว่ารู้ธรรมถึงธรรม ไม่ใช่ถึงที่อื่นไม่ใช่ไปถึงโนถึงเนีย่ยเข้าถึงตรงตรมจริตนั่นน่ะเรียกว่าถึงธรรมธรรมทั้งหลายนั้นมีของมีอยู่เป็นอยู่สภาพของมันอยู่แล้วเรามาหัดใจท่านั้นมาใจของเราให้มันเข้าถึงหลักมีสต,ติควบคุมจิตให้เข้าถึงหลักเป็นเอกาตาที่เอกาตาลมแล้ว ถ้าค็อมองออกมาดูจึงจะเห็นชัดึึงทำได้ทำทำทั้งหลายเป็นของมียุมัดทั่วทั้งโลกเห็นตรงนั้นไหมเป็นทำทั้งทั้งโลกเลยที่ท่านแสดงทั้งเรื่องโลกกรรทำคือว่าการได้เนียว่าได้ลาบเสือ่อมลาบ ได้ยศเสือเส่อมยศแล้วก็โศลแล้วก็นินทาปทุกแล้วก็ทุบนี่แย่ยากได้ตัวได้แล้วส่วนก็เข้าก็าาาเกิดดับที่ว่านี้คือตัวของเราเนี่ยไม่จ้อพูดอื่นพูดตัวของเราไดก่อนเราได้ก็จะภาพขึ้นมาแล้วก็ค่อยปแปลจะภาพไปก็เสื่อมไปในผลที่เกิดันดับก็ลายไป อย่างว่าใด้แล้กวกว็แล้วก็เสื่อมย่างวาได้ลาาเสื่อมหนาได้งยกก็ไม่ต้องอื่นที่ไกลไม่ต้องพิจารณาอื่นต่นี่แหละตัวของเราเนี่ยเงย,ย network, ชื่อเสียงเกียรติเชื่อว่าคนชื่อว่าคนชื่อว่ามนุษย์สมมุติจะเป็นคนสมมุติจะเป็นมนุษย์อันนี้แหละเ อันนี้คนม,นมนุษย์เนี่ยมันจะเสื่อมได้เลยเหมือนกันไอ้นคนที่โุดกับแปล่าส้าไปเป็นผีเป็นศพแตกแบบอันนี้อดไก็หย,กเกยดเสื่อมหยดในลาบเสื่อมลาบไนหยดเกยสื่อมหยดทุกทุกก็มีต้อมอยู่แล้ววันหนึ่งวันหนึ่งหรือขณะหนึ่งเนี่ยขณะจิตหนึ่งเนี่ย นี้ขึ้นมาในเมื่อจิตของเราสงบในความสุขยึดหยินจิตไม่สงบก็หวั่นไหวเดือดร้อนเจ็บทุกข์ร่างกายของเรานั่งอยู่อย่างนีันนั่งอยู่บนตน้นเราก็ได้รับความสุขนั่งนานๆก็กเ,าาเกิดทุกข์เข้ามาแทรกเข้ามาคิดเจ็บเมื่อยมันนี้มันนานนั่งหน่ไหวก็วเรียกทุกข์เลย ถ้าเปลี่ยนอิยาบอดอื่นอิยาบอที่เราเปลี่ยนขรั้งแรกก็ได้ความสุขต่อไปน้อยหนึ่งก็เกิดทุกข์ขึ้นอันนี้แหละได้สุขแล้วเสื่อมสุขในลาบเสื่อมลาบไดยศเสื่อมยศนี่สุขแล้วก็ได้ทุกข์พลัดถอยนั่นก็มีฐาน ฉันนันเสริมตรงไหนฉนนัเสริก็คือว่าชมเชยเงินเดียวจนได้อัตภาพป็นมนุษย์มีความสมบูรณ์ดีดูเดี๋ยวเจ็บไข้ได้ป่วยเอาแล้วเวลาเจ็บไข้ได้ป่วยจนินทาแล้วเกิดนินทาขึ้นมาเลี้ยแปกสลายดับสูนกลัวเกลียนินทาขึ้นมา ันี่เป็นธรรมธรรมของโลกโลกเขาหักเป็นโดยอย่างนั้นมนุษย์สักใครก็ตามเจะเกิดมาอยู่ี้ทั้งนั้นไม่ได้นหนีจากเนี้แต่เราไม่เห็นเห็นหรอกแต่มันเห็นไม่เป็นธรรมในลาภกุมินดีเสื่อมลาก,ก็าเสียใจมันไม่เป็นธรรม นั่นเป็นธรรมในทางที่ชั่วทางไม่ดีนั่นเป็นโลกธรรมของโลกเส้นหนึ่งเ้ล่าเสริมลาบได้ยศเสริมยศเบสุกเหล่าก็ลกฤกษณะเสริมใน,น,นทางหรือโลกทั้งหลายเขาเป็นในอย่างนั้นอาการของโลกมันเป็นอย่างนั้นเรียกว่าโลกกธรรมอันนี้นักปฏิบัติ เขาไปเกเจ้าสอนนั่นนะโลกประทันไหมเราจะเอาโลกประทันหรืจอจะเอาธรรมของพระพุทธเจ้าสอนมันนั่นเป็นธรรมเศร้าหมองมันนั่นเป็นธรรมไม่คล่องใสธรรมมันนั้นเป็นธรรมสกปรกไม่สะอาดชอบไหมถ้าหาไม่ชอบแล้วอย่าไปเอาเราพิจารณา ให้เห็นว่าเป็นของโลกเราไม่ชอบโลกแั้วเรต้องการโลกเราไม่ปรารถนาทุงเรื่องโลกแล้วก็จะเอาไปติให้เห็นมันจะสิเรื่องของโลกแล้วมาเป็นของเราทาไมคนเราที่อยู่ในโลกเดินสมมันเป็นเมื่อโลกกระทำเกิดขึ้นมาแล้ว ทำว่าไม่ต้องการและไม่ปรารถนาแต่ความจริงมราเป็นการไปรับออกเช่นได้ทุกแทนทีจท่จะเกลียดจะเบื่อนายยอมสละจะยงทุกข์แต่ไม่ยอมรับไปเอาทุกข์มาไว้ในใจของตนเอามาห่อไว้ในใจของตนให้กลมอกกลมใจ เดือดร้อนเป็นทุกข์อันนี้ไม่ใช่ทิ้ง็นเรื่องเอาเรียกแปลว่าเอานั่นแหละเรื่องทำโลกเองที่เรียกว่าโลกจะทำถ้าทำทำมันนั่นเป็นทำไม่สะอาดเจ้าหลวงทำมันนั่นเป็นทำสกปรกเดือดร้อนเป็นทุกข์ ถ้าหากทำสะอาดจนเป็นอย่างนั้นเห็นเป็นเรื่อนโลกกระทำถ้าเราปล่อยสละวางไปแบบคือมานกำหนดอภใจายใจเป็นคนไปยึดใจเป็นคนไปเกาะไปปุยออกใจไปเอามาเป็นของเราคำว่าใจเอาเป็นของเราเนะี่ยหมายถึงอะไโลกนั้นหนึ่งใจหน,นึ่ง มันจึงค่อยไปเอามาเป็นของเราแต่นั้นเราจรึงเมื่อเราฝึกหัดจิตให้เข้าถึงเอกคตาแล้วมันไม่มีเรื่องโลกมันเลยไม่อยู่ในที่นั้นพอจิตที่มันออกไปจากเอกคตามันไปยึดเราก็เลยจังเอาไปยึดของภายนอกไปยึดโลกก็ทข เมื่อเราเบื่อนายเกลียดโลกแลไม่พอใจเรา็อยเอามาไว้ในใจของเราเราก็รักษาใจเราไว้เนี่ยรักษาใจเราไว้มันก็เห็นเป็นโลกมันนั่นก็เห็นเป็นธรรมมันนั่นเห็นในธรรมชัดทีเดียวเนาะทำมันเป็นอย่างนี้คือหมายความว่าเราเห็นโลกกับธรรมชัดแต่เราไม่เอามาไว้ในใจของเราเรียกไวาเห็นโลกเป็นธรรม คราวนี้เราเห็นธรรมชัดกันทั้งเพราะฉะนั้นผู้ได้เจจึงสอนให้รู้จักเค้งเรื่องธรรมทั้งที่เป็นของในโลกความในกิงเป็นของโลกนี่นนยอ่อดอกให้เป็นโลกนะให้เห็นเป็นโลก,กแล้วเกลียดแล้วไม่พอใจแล้วไม่ศาสนาากจะไปเอาไว้ ในใจของเราทำอาไว้ในใจของเรามันเลยกลายเป็นโลกไปด้ใ,ใจเราถ้าเราแยกออกมาใจของเราจากโลกเน้่ยเเห็นธรรมแล้วครับป็นจริงทุกทุกข์องเรานั่นแหละอย่างนั้นอย่างที่เรานั่งเนี่ยเราั่านทำคนเพียนเพราะว่าหนาถ้าเราจิตของเรายังไม่ทำ รวมเป็นเอกกตาเื่อไม่ให้มาไั้ปล่อยวางโลกไม่ได้ต้องเดือดร้อนเป็นทุกข์เจ็บเมื่อยตรงนั่นตรงนี้ตลางกลาสตัวปฏิยัถ้าเราพจาวนาเอาอันนั้นเป็นเรื่องโลกมันไม่เป็นธรรมถ้าเราเห็นอย่างนี้ถึงแม้อาการเจ็บจะมีปรากฏอยู่บ้างเพราะปัสสาันมีการรับรู้ ถึงเวทถึงเวทนาแต่ก็ไม่เกิับกับสัตสัตจะว่ารับรู้มล้แ,ลแบนส่วนแบนจัดไว้เป็นเรื่องเวทนากับจิตเป็นคนละคนนจะิตจะรับรู้เวทนาเวทนาเป็นเรื่องโลกเราแยกจิตออกจากเวทนาเอาไว้อีกส่วนึ่งนั้ะให้เห็นเวทนาเป็นธรรม ยาใหเห็นเป็นตนเป็นตัวการพิจารณาอย่างนีิดนี่เราพิจารณาธรรมทุกสิ่งแบบส่วนอื่นต่อไปนอก,ก,นนกนั้นกากนี้กนเหมือนกันที่เหลสัตันหาสารพัดทุกอย่างที่มันเกิดนี้ขึ้นมาอารมณ์น้ำวงมนะืทุกสิ่งทุกประกาศ ข้าหารดจับหลักอันนี้เราเราเพิจารณาใช้ได้ทั้งหมดนอกนะ้นลูกเททนาสัญญาังขรวิีงานเป็นฐานนักตาเป็นเป็นอนิีจังนี่ของไม่เทีย่ยงแล้วเห็นเป็นธรรมของไม่เทีย่ยงยดี๋ยวเราไป็นของไม่เทีย่ยงคือ่าเอาใจเป็นของไม่เที่ยง ให้เห็นรูปเวทนาสัญญาสังขารนิยามเป็นของอิจิมมีผลที่สุดทุกเรื่องเท็นาว่าสัพเพสังขารานิจารรูปเวทนาสัญญาสังขารนิยามเป็นอนิจาร์แล้วอนนี้รูปเวทนาสัญญาสังขารนิยามเนี่ยเป็นสังขารทั้งหมดเนี่ยเป็นสังขาร รวมเรียกว่าสพสังขารนะจ๊ะอานนีิจ๊ะสังขารทั้งดวงมืดรู้เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณก็ดีรู้อะไรทั้งโลกธรรมทั้งนิสก็ดีเป็นธรรมอธิบายมาทั้งหมดอธิบายลงตัวเนี่ยเป็นธรรมทั้งนั้นในพระทิ่เา้ต้องยังรวมเรียกว่าสภธรรมานุต่า ไม่ใช่ของใครนับบอกบังคับไม่ได้อยากให้อยู่ในบะังคับมันเส็จก็ไม่ได้แล้วจะบังคับมันเป็นก็ไม่ได้นั่น,นเป็นอยู่ตามสภ้าพข้ามาเดี๋ยวไปเอามาเป็นตนเป็นตัวของเราให้ไว้ตามสภาเข้ามาการเห็นตามสภอ้อผ้าตอนนี้ได้เห็นธรรมถึงธรรมรู้ธรรมเข้าใจ ไม่ทาทั้งหลายเราก็สบายใครบ็งคนสบายอันเรานั่นเลยเป็นสบายในคนที่ปุดเราก็ไม่มียังนัเหลือจุดทีไม่มีอะไรคือความสบายบูกบานป็โง่อยู่อันเดียวเท่าไอ,ไอเราก็ไม่มีที่เรียกว่าเรานะี่คือสมมุดเรียกคือหมายความว่าถ้าหากว่าเรา ไม่ถือว่าเราไม่สมมุติว่าเราแสดงมันก็เะณฑ์ยดธรรมกับเราออกนี่นะนันนเป็นทกว่าสมมุติวันนี้เ,มมยเลยทีเดีเมื่อถึงตรงนั้นแล้วเ,เราก็หมึ่งอะไรก็เหมือนเป็นธรรมไนด้วยงกันมมตัวเราก็เลยกลายเป็นธรรมมีสแสดวงถึงเรื่องธรรมในวันนี้อธิบายถึงเรื่องธรรมในวันนี้มขีข้อข้อพอาที่จะต้องลดจิตใมาได้เต็นธรรมีมาได้เต็นธรรนีมาได้เป็นธรรนี